สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมโดยปีนี้เป็นแบบใหม่นะครับเป็นรอบ league stage นะ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมที่ Arsenal ของเรานะครับประเดิมทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกไปเยือน Atalanta นะครับทีมแกร่งจากอิตาลี ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์ยูโรป้าลีกในปีล่าสุด โดยจะเตะกันในวันพฤหัสที่ 19 กันยายนนะครับเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย โดยผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน Atalanta นะครับเปิดบ้านพลิกกลับมาเอาชนะฟิออเรนติน่าสุดมันนะครับผม3-2 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ของตารางมี 6 คะแนน ส่วนทีมเยือน Arsenal นะครับผลงานนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปกำลาบคู่อริอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มา1-0 ตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของตารางมี 10 คะแนน ทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้าน Atalanta จานเปเอโรกัสเปรินีนะครับยังคงไร้จาลูก้าสกามักก้ากองหน้าเจ็บเอ็นเข่าพักยาวนะครับผมตลอดจนบรรดาแนวรับทั้งจอโจสคิวินี่ราฟาเอลโตลอยแล้วก็เบนกอตฟี่นะครับยังเจ็บเช่นกันแต่ก็จะได้พี่หมีนะครับเซอัตโคลาซินัตอดีตกองหลังของเราแล้วก็นิโคโลซานิโอโลนะครับฟิตกลับมาเป็นตัวเลือก โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้สำหรับเจ้าบ้าน Atalanta จะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นมาโกคาเนเซคีกองหลัง 3 คนจะเป็นเบลัสจิมซิติ อิซักเฮียนแล้วก็เซอัตโคลาซินัต ในส่วนกองกลาง 4 ตัวจะเป็นลาอูเบลาโนวา มาเตนเดโรนแล้วก็แอเดอร์ซอนนะครับผม อีกคนหนึ่งก็จะเป็นมาเตโอลุเจรี ในส่วนของแนวรุกนะครับผมจะเป็นชาเดอร์เกเทลาเลอร์แล้วก็อเดโมล่าลุกแมนนะครับผมสนับสนุนหน้าเป้าอย่างมาเตโอเลเตกี มาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับผมได้ข่าวดีเมื่อบุกโยซาก้าปีคนสำคัญนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ไม่ได้เจ็บหนักมากนะครับแถมลงซ้อมได้เต็มรูปแบบ และก็ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งก็คือคาราฟิออลี่นะครับผมกองหลังตัวใหม่ก็ลงซ้อมได้แล้ว นอกจากนั้นที่ยังเจ็บอยู่ก็จะเป็นคีแลนเทนี่ โทมิยาสุนะครับผมแล้วก็มีซินเชนโก้ก็เจ็บเพิ่มนะครับ ส่วนเมริโน่แล้วก็โอเดกาดก็ยังลงซ้อมไม่ได้เหมือนเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของการจัดทัพนะครับ เกมนี้ Arsenal อาจจะต้องมีคิดพวังพวนนิดนึงเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องมีบิ๊กแมตช์เยือนแมนซีอีกนะครับผมอาจจะต้องมีการ rotation บางตำแหน่งนะครับ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับทีมเยือน Arsenal ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นดาวิดไลย่านะครับกองหลัง 4 คนคู่เซนเตอร์ก็เป็นคู่เดิมนะครับคู่เก่งวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยส ทางขวาก็เป็นพี่เสือเบนไว้นะครับผมทางซ้ายเกมนี้อาจจะลองเปลี่ยนมาใช้เป็น QVR แทนนะครับผม ในส่วนของแดนกลางเนี่ยก็อาจจะมี rotation เช่นกันนะครับเกมนี้ก็ได้ดีแคนไลท์กลับมานะครับผมอาจจะแล้วก็อาจจะใช้เป็นจอร์จินโญ่แทนพี่หมึกปาเต แล้วก็ดึงคายฮาแวร์ตลงมา แทนในตำแหน่งของโอเดกาดนะครับผมในส่วนของแนวรุกก็จะเป็นทางขวาเนี่ย ซาก้าแน่นอน นะทางซ้ายก็จะเป็นมาร์ติเนลลี่ในส่วนของหน้าเป้าเนี่ยก็น่าจะเป็นกาเบรียลเชซุส ในส่วนของรูปเกมนะครับอย่างที่บอกไปนะ Arsenal เนี่ยยังจะต้องมีบิ๊กแมตช์ที่ต้องไปเจอแมนซีในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วก็ไปเยือนด้วย นะครับผมแต่ว่ารายการนี้ก็ยังต้องเน้นเหมือนกันทิ้งไม่ได้นะครับผมในการเจอ Atalanta เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเจ้าบ้านเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วมีดีกรีเป็นแชมป์ยูโรป้าเมื่อปีที่แล้วนะครับผม โดยการชนะเลเวอร์นะ ปีที่แล้วเนี่ยเลเวอร์เนี่ย ไร้พ่ายในลีกนะครับผมไม่แพ้ใครเลยมาแพ้ Atalanta นะแล้วก็ Atalanta นี่ก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเก็บพี่ๆมาแล้วด้วยนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยซึ่งแบบ จะประมาทไม่ได้เลยนะครับผมแต่ผมก็ยังเชื่อว่า Arsenal เราเนี่ยมีดีพอ นะครับผมที่จะสามารถบุกไปเอาชนะ Atalanta ได้แต่ก็คงอาจจะเฉือนๆนะครับผมเหมือนอาจจะนัดที่ผ่านมาที่บุกไปเก็บสเปอร์อะไรประมาณเนี้ย นะก็เชื่อว่าอย่างที่บอกไปเชื่อว่าน่าจะเฉือนเอาชนะได้แค่สักเนี่ย 1-0 คิดว่าไม่น่าจะเกินเนี้ยนะครับผมหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับลองมาทายสกอร์เล่นๆกัน จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ